เราก็มาพูดถึงเรื่องพุทธคุณของเหรียญครุฑ เหรียญครุฑบาท17นะคะ เหรียญครุฑบาท17ที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟค่ะ ด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ขององค์พญาครุฑ มีความขลังแม้ไม่ได้ปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ โดยอาศัยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑเลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ค่ะ ถูกต้องตามหลักการทุกประการเชื่อว่า เป็นเหรียญที่ มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะเหรียญครุฑเนี่ยค่ะครุฑบาท17จริงๆวางเหรียญตรงๆดีกว่าไม่ต้องถือเนาะให้ดูเหรียญชัดๆค่ะ พกติดตัวเป็นประจำนะคะ ความเชื่อนะคะ ยกตัวอย่างมานะคะ ง่ายๆยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ได้8ประการ ด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประการที่1เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นอิทธิฤทธิ์ เป็นอำนาจอันเฉียบขาดค่ะ2ประการที่2ค่ะสามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ ประการที่3เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ผู้ ครอบครองค่ะและหน้าที่การงานนะคะ ประการที่4ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยเป็นคงกระพันค่ะ ประการที่5นะคะ เมตตามหานิยม ประการที่6นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่ผู้ครอบครองค่ะ ประการที่7ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ นะคะ ประการที่8ค่ะ สัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้ายไม่กล้าเข้าใกล้ กล้ำกลายไม่กล้า กล้ำกลายเข้าใกล้ค่ะ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดนะคะ นิยมพกติดตัวเป็นประจำนะคะ เดินทางคลาดแคล้วปลอด
1 บาทครุฑพศ2517เราเรียกกันว่าครุฑ17ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท รับไม่อั้นรับจำนวนเยอะท่านใดมีต้องการขาย ส่งรูปใต้คลิปมาเลยค่ะ
ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท ราคารับซื้อเหรียญครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑเฉียง20รับซื้อ10 บาท ครุฑเฉียง22รับ10 บาท ครุฑตรง25รับ20 บาท ครุฑ9เหลี่ยมรับ30 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาท 10 บาทครุฑรับซื้อเหรียญละ80 บาท ราคารับซื้อเหรียญครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑเฉียง20รับซื้อ10 บาท ครุฑเฉียง22รับ10 บาท ครุฑตรง25รับ20 บาท ครุฑ9เหลี่ยมรับ30 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาท 5 บาทครุฑตรงพศ2525รับซื้อเหรียญละ20 บาท ราคารับซื้อเหรียญครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑเฉียง20รับซื้อ10 บาท ครุฑเฉียง22รับ10 บาท ครุฑตรง25รับ20 บาท ครุฑ9เหลี่ยมรับ30 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาท 5 บาทครุฑเฉียงพศ2522รับซื้อเหรียญละ10 บาท ราคารับซื้อเหรียญครุฑบาท17รับซื้อ20 บาทครุฑเฉียง20รับซื้อ10 บาทครุฑเฉียง22รับ10 บาทครุฑตรง25รับ20 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับ30 บาทครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาท5 บาทครุฑเฉียงพศ2520รับซื้อเหรียญละ10 บาท ราคารับซื้อเหรียญครุฑบาท17รับซื้อ20 บาทครุฑเฉียง20รับซื้อ10 บาทครุฑเฉียง22รับ10 บาทครุฑตรง25รับ20 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับ30 บาทครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาท